การเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ ใน สัปดาห์ที่แล้ว เรามองเห็น เดี๋ยวพระบริบัติ ของ น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
同心合意的实行。
ที่ถูกต้องในคริสตจักรแต่วันนี้ เราจะมองเห็น การเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้า
但今天我们要看见主今日的行动。
ในวันนี้ เริ่มต้นเราต้องอะไร เริ่มต้นเราต้องมองเห็นเราต้องมีความเป็นหนึ่ง
开始，我们需要
หลังจากมีความเป็นหนึ่งเราก็จะมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หลังจากมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็คือ วันนี้เราจะเข้าสู่ใน การเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้
今日的行动。
เราต้องมองเห็นว่าวันนี้พระองค์ยังเคลื่อนไหวอยู่
今天主
พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่อะไรทรงพระชนอยู่
是活的神，
ในศาสนานี้ให้เรามองเห็นพระเจ้าของเราไม่ใช่อะไรอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไร
坐在那
นั่งอยู่ที่อะไร
里
พระที่นั่ง
一无所事的样子，
นั่งที่นั่นเฉยๆ
宝座上
แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อะไรทรงพระชนอยู่
但是是活的神。
แต่ พระองค์พระเยซู ก็เป็น พระองค์ที่เคลื่อนไหวอยู่
主耶稣
การเคลื่อนไหวของพระเจ้าต้องการอะไรในมัทธิวบทที่16ข้อ 18พระองค์บอกว่าเราจะก่อสร้างคริสตจักรของเราไว้
在马太福音将
ในที่นี้เราจะมองเห็นพระเจ้า พระองค์กำลังเคลื่อนไหวอยู่
这里让我们
การเคลื่อนไหวของพระองค์เพื่ออะไรเพื่อก่อสร้างคริสตจักร
他的行动乃是为建造
ไม่เพียงเท่านั้น ในหนังสือวิวรณ์เราจะมองเห็น
里面
พระวิญญาณ ถูกใช้ ถึงทั่วโลก
被
ใช้ถึงทั่วโลกเพื่ออะไรเพื่อ การปฏิบัติ ตามอะไร ตาม โครงการที่อะไรพระเจ้าทรง
他乃是
วางไว้
神所
ในที่นี้เราจะมองเห็นพระเจ้าตัวเดียว
这里我们将看见，
พระเจ้าตัวเดียวกับพระเป็นพระเจ้าที่เคลื่อนไหวอยู่
他乃是
แต่พระเจ้าเคลื่อนไหวแน่นอนต้องมีอะไร ต้องมีอะไรที่ทาง
就需要有
พระเจ้าต้องมีเคลื่อนไหว
需要有，
แต่เรา เราเป็นอย่างไรบ้าง
但我们是
เราวันนี้เราพระเจ้าให้เราอยู่บนโลกนี้
神
พระเจ้ายังให้เราอะไรอยู่บนโลกนี้พระเจ้าก็ต้องอะไร
让我们在这地上
ต้องมีบางสิ่งบางอย่างต้องการเราอะไรร่วมมือกับพระองค์ ถ้าเรามองเห็นพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เคลื่อนไหวเราก็จะอะไร เราก็จะกระทำงานอย่างอะไรเข้มแข็ง เราก็ไม่ใช่เราใช่อยู่บนโลกนี้ไม่มีอะไรไม่มีเป้าหมาย จริงเราพระเจ้าให้เราอยู่ที่นี่ให้เราดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ แน่นอนพระเจ้ามีอะไร มีจุดประสงค์อยู่ ถ้าเรามองเห็นเราอยู่บนโลกนี้เราจะอะไร กระทำงานอย่างอะไรเข้มแข็ง เรามีแบบอย่างมากมายอย่างเช่นอะไร นี่ ทำยุคสมัยมีอะไรมาร์ตินลูเทอร์เขามองเห็นบางสิ่งบางอย่างเขาก็สามารถลุกขึ้น ทำงานอย่างเข้มแข็ง วัสเมนลี จนถึงวันนี้ เราเรียกว่าเราเป็นอะไรวัสเมนวี วัสเมนวีต้องอะไรต้องเข้มแข็งเหมือนกัน พี่น้องช่วยผมเป็นพี่น้องชายที่อะไรที่เล่นน้อย พี่น้องที่อะไรไม่สามารถทำอะไรได้ บางทีภาษาไทยพูดไม่ค่อยชัดเจน แต่เราก็สามารถเคลื่อนไหวอย่างอะไรเข้มแข็ง ถึงแม้ภาษาไทยอาจจะพูดไม่ชัดเจนแต่เราเข้มแข็ง ฮาเลลูยา เพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่อะไรที่มีเคลื่อนไหว เราต้องมีเคลื่อนไหวอย่างเข้มแข็ง แต่แน่นอนที่สุดการเคลื่อนไหวนี้จุดประสงค์เพื่ออะไร ในที่สองก็ให้เรามองเห็นในของเราที่ให้มองพระเจ้าเคลื่อนไหวแท้จริงก็จับนำอะไรนำเราเข้าสู่การฟื้นฟูใหญ่ที่ ใหญ่ที่ในประวัติศาสตร์ไม่เคยมี ในยุคสมัยนี้พระเจ้ามีความต้องการมีเคลื่อนไหวก็คือนำเราทั้งหลายเข้าสู่ในอะไร การฟื้นฟูใหญ่ นี่ก็คืออะไรก็คือเป้าหมายที่เราอะไรเคลื่อนไหวอยู่ ในเรื่องนี้ เราจะมองเห็น ในสถานีให้เรามองเห็นในทุกยุคทุกสมัยในพลภัยของพระเจ้ามีอะไรความอะไรมีความต้องการหนึ่ง ต้องการมีอะไรการฟื้นฟู ในฮาบาคุในที่นี้พูดถึงฮาบาคุบทที่3ข้อ2กล่าวถึงเขามีอธิษฐานขอพระองค์อะไรฟื้นฟู ในอะไร ในปีเหล่านี้ หมายความว่า ในอายุของฮาบาคุเขามีความต้องการ แต่จริงๆการอธิษฐานของเขาไม่ใช่เพียงของเขาเท่านั้นแท้จริงก็คือเราทั้งหลาย เราทุกวันต้องอธิษฐานว่าพระองค์พระเยโฮวาห์ขออะไร ฟื้นฟู การงานของพระองค์ในปีเหล่านี้ อีกด้านหนึ่ง ในหนังสือ ในหนังสือ ก็มีกล่าวถึง2 วันกับอะไร3 วัน3 วัน นี่คืออะไรก็คือฟื้นฟู ในโฮเซียหนังสือโฮเซีย ให้เรามองเห็น มี2วัน3วันหมายความว่าอะไรพระองค์มีอะไร มีให้เราคำอะไร คำสัญญาไว้
乃是给我们
พระองค์ จับให้เรานำให้เราเข้าสู่อะไรการฟื้นฟู ในนี่ก็คือแท้จริงพระเจ้าต้องการฟื้นฟู ในโรมาบทที่8ที่นั่นสภาพสิ่ง วันนี้ขออะไรเขารอคอยอะไรอยู่ขอรอคอยการฟื้นฟู ตามประสบการณ์ของเราเราทุกวันก็ต้องการอะไรฟื้นฟู เรามันชีวิตคริสเตียนของเราก็อย่างนี้บางทีเรามีอะไรมีเครื่องมีรอง อาจจะเราวันนี้สภาพการเย่รอง สภาพการอ่อนแอแต่พี่น้องทั้งหลาย อย่าเพิ่งอะไรถอยใจท้อใจ อย่าเพิ่งอะไร บอกว่าหมดแล้ว หมดสภาพแล้ว ไม่ขอบคุณพระเจ้า เรายังมีวันที่3เรามีสามารถฟื้นฟู
我们可以得着复兴，
นี่ก็คือ ทุกยุคทุกสมัยมีความเฝ้าหวังใน
就是
ใจปรารถนาของเราทั้งหลาย
要成为我。
ในที่นี้มีความเฝ้าหวังแต่ว่าเราจะแบบ ฟื้นฟูได้อย่างไรเลย จริงๆสัปดาห์นี้ให้เรามองเห็นมี3เส้นทาง เส้นทางที่1ก็คืออะไร เส้นทางที่1เรามาอ่านด้วยกันเนาะ
我们一起读。
ในเลขโรมัน2ข้อ1
会挡住，
ความปรารถนาที่จะถูกฟื้นฟูมาโดยตลอด
这里可以挡。
ที่2
เราสามารถเข้าสู่การฟื้นฟูใหม่ได้โดยการบรรลุถึงจุดสุดยอดแห่งการเปิดเผยอันศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านการปฏิบัติแห่งยุคสมัย
เราจะเข้าสู่อะไรฟื้นฟูใหม่ได้อย่างไรก็คือโรยอะไร นิมิต ทันต่อยุคสมัย นิมิตที่สูงสุดทันต่อยุคสมัยก็คือโรยอะไรโรยการปฏิบัติแห่งยุคสมัยนี้ นำเราเข้าสู่อะไร นิมิตที่สูงสุดนี้ เมื่อเรามองเห็นนะเราต้องอธิษฐานเพราะถ้าเราไม่มองเห็นนะเราก็ไม่สามารถเข้าสู่ได้ เราต้องอธิษฐานให้เรามองเห็นแต่อันนี้คือพูดถึงอะไรแท้จริงนะนิมิตนี้คือพูดถึงอะไรแผนการบริหารของพระเจ้า นี่ก็คือประวัติศาสตร์ที่พระองค์ทรงประสบการณ์ ในที่นี้มีข้อพระคัมภีร์หลายข้อ ให้เรามองเห็น ข้อที่หนึ่งก็คือให้เรามองเห็นในโยฮันบทที่1ข้อ1ข้อ3ข้อ14ในที่นี้จริงๆให้เรามองเห็น ตามประวัติศาสตร์พระเจ้าเริ่มมีอะไรการทรงสร้าง หลังจากการทรงสร้างพระเจ้ามาอะไรกลายเป็นอะไรเนื้อหนัง หลังจากกลายเป็นเนื้อหนังพระองค์ยังกลายเป็นอะไรพระเมสโบโล ไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ยังอะไรในที่จะพูดถึงอะไร กลายเป็นอะไร พระยืนยันนั้น พระยืนยันเหมือนกับนพพิระ เพื่ออะไรเป็นอะไรเปโตร ซีโมนให้เป็นอะไรให้เป็นอะไรเปโตร เพื่ออะไรสุดท้ายก็คือบันไดสวรรค์ จริงๆนะนี่ก็คือประวัติศาสตร์ของพระเจ้าที่อะไรทรงผ่านขั้นตอนต่างๆพระเจ้าผ่านขั้นตอนต่างๆเหล่านั้นจุดประสงค์เพื่ออะไร สุดท้ายคือให้เรามองเห็นละพระเจ้า จริงๆต้องการกลายเป็นมนุษย์ เพื่อให้เรามนุษย์กลายเป็นพระเจ้าในด้านชีวิตและนิสัย แต่ไม่มีอะไรท้านำลงความเป็นพระเจ้า นี่ก็คืออะไรแพทย์ในอะไรแพทย์ในอะไรกล่องนี้ นี่ต้องเป็นอะไรนิมิตของเรา เมื่อเรามองเห็นเรื่องนี้เราควรทนทำอะไรเลยเราควรอธิษฐาน พระองค์เจ้าข้าขอให้สิ่งเหล่านี้ กระทำสำเร็จบนตัวเราทั้งหลาย ให้เราสามารถอะไรเข้าสู่นิมิตนี้ เราสามารถมองเห็นนิมิตนี้ เราสามารถทุกวันเราอยู่ที่นี่เพื่ออะไรเลย ทำไมเราอยู่ที่นี่เลยเพื่อแผนการบริหารของพระเจ้า ไม่ทราบพี่น้องมีมองเห็นนิมิตไหม ถ้ามองเห็นนิมิตนี้เราจะรู้สึกเราอยู่บนโลกนี้มีความหมายจริงๆเราอยู่บนเราอยู่โลกนี้เรามีอะไร แผนการบริหารของพระเจ้า เมื่อเรามีเรื่องนี้เราจะชื่นชมยินดี ผมประทับใจพี่น้องคนหนึ่ง เป็นอะไรเมื่อก่อน เขาบอกว่าตลอดชีวิตของเขาตั้งแต่มองเห็นแผนการบริหารของพระเจ้าเขาก็ยิ่งปฏิบัติยิ่งชื่นชมยินดี จนถึงวันนี้ ไม่มีสิ่งเงินสิ่งใดที่อะไรให้เราสามารถอะไรท้าไหวตัวเหมือนเราแผนการบริหารของพระเจ้า จริงๆเรื่องนี้ไม่มีสิ่งเงินสิ่งใดสมควรให้คุณอะไร ลงทุนตลอดชีวิตของคุณ ถ้าคุณตลอดชีวิตลงทุนในสิ่งเงินสิ่งใดสุดท้ายคุณจะเสียใจ เพราะอะไรสิ่งที่คุณได้เป็นอะไรว่างเปล่า ยกตัวอย่าง ถ้าคุณอะไรเอาเงิน มากมายมาซื้อของ ของที่ไม่มีคุณค่า คุณก็จะรู้สึกอะไรคุณก็จะรู้สึกถูกหลอกละเสียใจละ วันนี้ชีวิตของเราตลอดชีวิตของเรา ถ้าเราทุ่มเทในสิ่งเงินสิ่งใดแท้จริงสิ่งเหล่านั้นก็คืออะไรสุดท้ายก็คืออะไรก็คือว่างเปล่า อานิจจัง สุดท้ายคุณจะเมื่อเวลาคุณจะไปคุณจะบอกว่าของตลอดชีวิตเสียเปล่าจริงๆ แต่วันนี้เราแน่ใจแล้วถ้าเรามองเห็นแผนการบริหารของพระเจ้า เรายินดีทุ่มเททั้งชีวิต ทั้งเลือดทั้งอะไรทั้งเหนือใช่ไหมทั้งเหนือใช่ไหม ทั้งตัวของเราในแผนการบริหารของพระเจ้า เราต้องอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ให้ การฟื้นฟูใหญ่ สามารถมาถึง สามารถอะไรสิ้นสุดยุคสมัยนี้นามองค์พระผู้เป็นเจ้าสัลเลกัมมะ เพราะฉะนั้นเราทุกวันต้องเข้าสู่อะไร นิมิต แห่งยุคสมัยนี้โดยการปฏิบัติ ของอะไร ของอายุสมัยนี้ เราอยู่ในการฟื้นฟู เรามีอะไรที่อะไร ที่พระเจ้าเมตตาให้แก่เราเรามีทรัพย์สมบัติที่ล้ำค่าคืออะไรก็คือการเปิดเผยเหล่านั้น เราอย่าเสียไปสิ่งนี้ ที่สองเราจะเข้าสู่ฟื้นฟูใหม่ได้อย่างไรเลยที่สองก็ให้เรามองเห็นละเลยลำเลียงชีวิตอะไรมนุษย์พระเจ้า เลยลำเลียงชีวิตมนุษย์พระเจ้าเนี่ยเปาโลเป็นแบบอย่างของเรา เปาโลบอกว่าเขา ลำเลียงชีวิตอะไรออก3 เดือนพระคริสต์ เวลาที่อะไรเวลาที่ปกติเขา3 เดือนพระคริสต์แต่เวลาที่อะไร ที่พิเศษเขาบอกว่าเขาจะ3 เดือนพระคริสต์ใหญ่ขึ้น3 เดือนพระคริสต์ใหญ่ขึ้น เหมือนอย่างอะไรเหมือนอย่างเขา เป็นเสมอ นะที่นี่ให้เรามองเห็นละ เปาโลบอกว่าในกาลาเตียบทที่อะไรบทที่6กาลาเตียบทที่6ข้อ17เขาบอกว่าตั้งแต่นี้ไป ข้าพเจ้ามีอะไรรวยประทับตาของอะไรพระเยซูคริสต์ หมายความว่าดำเนินชีวิตของอะไรของเปาโลมีลักษณะพิเศษ ก็คืออะไรดำเนินชีวิตเหมือนอะไรพระเยซูที่อยู่บนโลกนี้ นี่เป็นแบบอย่างของเราเราก็ต้องเป็นบุคคลเช่นนั้น แต่ในที่นี้เราต้องมองเห็นนะเราจะอยู่ได้จะเป็นได้เป็นอย่างไรได้อย่างไรแหละ หมายความว่าเราจะเป็นอยู่ก็คือพระคริสต์ได้อย่างไร ไม่ใช่โดยชีวิตธรรมชาติของเรา ในที่นี้ไม่ใช่เลียนแบบตามอะไรตามภายนอก เหมือนกับเราพระเยซูปฏิเสธตัวเองเราก็อะไรเราก็ปฏิเสธตัวเองด้วยตัวเราเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะอะไรไม่สำเร็จอย่างแน่นอน ทำไมทำได้เลยเพราะที่นี่บอกว่ารวยอะไรเปาโลบอกว่ามีแค่รวยการอธิษฐานของคนทั้งหลาย กับอะไร พระวิญญาณที่ครบอะไรที่ การหล่อเลี้ยงแห่งพระวิญญาณที่อะไรครบถ้วนสมบูรณ์ ด้วยฤทธิ์เดชแห่งอะไรการเป็นขึ้น สามารถทอเป็ดการตายของพระเยซู วันนี้เราก็เหมือนกันเราไม่ใช่ภายนอกเดินเป็ดแต่เราต้องภายในอะไรรวยรับสู่ การหล่อเลี้ยงที่ครบสมบูรณ์ของพระวิญญาณนั้น เราทุกวันต้องอะไรทุกวันเรา ไม่ใช่ เอาอะไรเรียนภายนอกเราทุกวันต้องรับสู่พระคุณของพระเจ้า เราสามารถปฏิเสธตัวเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นเราจะมีอะไรมนุษย์พระเจ้าแห่งกองชน ปรากฏอยู่บนโลกนี้ สิ่งเหล่านี้จำนำองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับมาได้ วันนี้เราต้อง พูดถึงด้านหนึ่งเรามีหลักความจริงด้านหนึ่งเราต้องมีความเที่ยงแท้ความเที่ยงแท้คืออะไรก็คือลำเลียงชีวิตของเรา เราต้องอะไรปฏิเสธตัวเอง อย่างเช่นพี่น้อง บาง เราเป็นคนไทยมีคนไทยคนไทยต้องทำอะไรคนไทยต้องปฏิเสธตัวเอง เราไม่ใช่ลำเลียงชีวิตให้คนมามองว่าเต้ยเป็นคนไทยคนหนึ่ง ไม่ใช่อย่างนั้น แล้วอะไร แล้วพี่น้องเป็นคน เหมือนกันไม่ใช่บอกว่าอ๋อนี่ผมก็คิดว่าถ้าพี่น้องฉันอยู่ประเทศไทย20 ปีละคนเห็นเป็นคนไต้หวันคนหนึ่ง อย่างนี้ก็อะไรก็น่าอับอายเหมือนกัน แต่ถ้าเห็นเป็นคนไทยดีไหม ดีไหมตันดีไหม ก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะทำไปทำมาพระเจ้าไม่ใช่ให้เราให้ข้าพเจ้าเป็น คนจีนไม่ใช่ให้เราให้ข้าพเจ้าเป็นคนไทย แต่พระเจ้าต้องการได้อะไรมนุษย์พระเจ้าแห่งกองชน ทำไปทำมาไม่ใช่พี่น้องมาที่นี่ ทำไปทำมาเป็นอะไร มีวันหนึ่งพี่น้องอะไรพี่น้องพายดินว่าผมไอ้พี่น้องเฉินอยู่เมืองไทยทำไปทำมาเหมือนคนไทยหมดละ ผมก็ดีใจไหม เขาบอกว่าผมตรงนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนละ ที่ไม่ดีเหมือนคนไทย บางอย่าง ขอพระเจ้าเมตตาข้าพเจ้า เราต้องบอกว่าเราเป็นอะไรไม่ใช่เป็นคนไทยไม่ใช่เป็นคนจีนแต่เป็นอะไรพระคริสต์ เป็นอะไรพระคริสต์แห่งกองชน ถ้าเป็นเช่นนั้นพระองค์สามารถเสด็จกลับมาได้ ในที่สามก็เราต้องมองเห็นแล้วเราเป็นอะไรเราต้อง หล่อเลี้ยงตามอะไรตามแบบพระเจ้า หล่อเลี้ยงตามแบบพระเจ้าหมายความอะไรเราต้องมีใจที่อภัย และอะไร มีความรักเหมือนอะไรพระบิดา พี่น้องทั้งหลาย ผู้ที่เป็นพ่อ เขายินดีอะไรอภัยลูกเสมอ อย่างเช่นผมเป็นผมมีลูก3คน เมื่อวาน ผมมี2วันก่อน พอดีผมเช่าบ้านอยู่ที่ธนาซิตี้เจ้าของบ้านเขาคุยกับผม เขาว่าลูกสาวของเขา จากอเมริกาบินมาเลยบินมาเมืองไทย4 วัน ไม่ไปเยี่ยมเขาเวลาที่ทางสนามบินทางโทรหาพ่อเขาว่าพ่อผมตรงนี้อยู่เมืองไทยนะผมจะนั่งเครื่องบินไปละ แต่นี่พ่อดีใจไหม พี่ว่าจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ เขาว่าเขามาเมืองไทย4 วัน ไม่ไปเยี่ยมพ่อ ทางสนามบินผมบอกว่าถึงจะไปละว่าพ่อครั้งนี้ยุ่งมากไม่มีเวลา ครั้งหน้ากลับมาจะไปเยี่ยมพ่อ เนี่ยพ่อรู้สึกอย่างไรแหละ นี่พ่อของเขาเขาคุยกับผมว่าเขาบอกว่านี่ลูกสาวของผมไร้กามากจริงๆ แต่อย่างไรก็นะเขาก็ไม่ค่อยปะโทษเท่าไหร่ เขาก็อภัยเสมอ ถ้าเราตัวลูกแกตัวพี่น้องเรามีอะไร อภัยเหมือนพระบิดา
今天我们
อย่างนี้เราไม่อภัยมีรับเขาเนี่ยของเขายังไงรับลูกสาวมาลูกสาวของเขามายังอภัย เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นแต่พระเจ้าพระบิดาของเรายิ่งเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่มีบางคนผิดต่อเรา7 ครั้งพอไหมเราอภัยไหม ผมเพื่อพี่น้องข้างๆกับคุณอาจจะว่าเคย อะไร ทำให้คุณอะไร ทำให้คุณเสียใจอาจจะ2 ครั้ง3 ครั้งคุณก็อะไร คุณก็ไม่เอาละใช่ไหม คุณก็บอกว่าคนนี้ใช้ไม่ได้
你就觉得说这个
ใช่ไหมเต้ย
人不行，
แต่ว่าขอบคุณพระเจ้า เราต้องอภัยเสมอ พระเยซูบอกว่าต้อง70 คนอะไร
你要赦免
7 ครั้ง
70个，
หมายความว่าเราต้องอภัยไม่มีสิ้นสุด
意思就是说
ถ้าเราเป็นอย่างนั้นเราปฏิบัติเช่นนั้นคนก็จะอะไรให้กลายเป็นผลทาวงอย่างแน่นอน
就能够使
ในที่นี้เราต้องมองเห็น อีกด้านหนึ่งเราต้องแสวงหา เราต้องมาติดตามไม่ใช่เรียกเขามาประชงเราต้องไปหล่อเลี้ยงเขาติดตามถึงบ้านเขา หล่อเลี้ยงเขาหล่อเลี้ยงกี่ปีแล้วไม่ใช่1 ปี 2 ปี 3 ปี มีพี่น้องดีเป็นพยานว่าเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่อะไรเล่นอะไรนกกระจก เล่นนกกระจก เขาเป็นคนที่ไม่มีใจแต่ว่ามีอะไร มีนักเทศคนหนึ่งจะมากรีด อยู่ที่เมืองจีนเยี่ยมเขา3 เดือน มีวันหนึ่ง เขาก็ไปประชง
有一天呢，
คุณที่รู้ เขาคิดว่าเขาก็ประทับใจมากพี่น้องดีเป็นพยานว่าเพื่อคนนั้นไปเยี่ยมเขาไม่เคยทิ้งเขา เขาถูกฟื้นฟู เราต้องอย่างนี้ภาคปฏิบัติต้องลำหล่อเลี้ยงตามอย่างพระเจ้า สุดท้าย เราจะมองเห็นมีภาพบริบาล เราจะว่าบรรลุถึงสิ่งนี้รวยอะไรเขาว่ารวยมีอะไรเราทุกคนต้องอะไรเป็นอะไร เราบอก กิตติคุณที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่ เราทุกคนเป็นอะไรบุโรหิตของพระเจ้า เปาโลบอกว่าไม่ใช่บางคน พี่น้องทั้งหลายเรามาฝึกฝนที่นี่ พี่น้องลียาเคยพูดอย่างนั้นเราไม่ใช่ฝึกอะไรนักเทศเป็นอาชีพ แต่เรามาที่นี่ฝึกฝนอะไรเราเป็นอวัยวะที่อะไรที่ปกติ เราฝึกไปฝึกมาต้องเป็นอวัยวะที่ปกติ ปกติทำอะไรเลย ในที่นี่เราต้องมองเห็นเราต้องทุกคนต้องมาออกไปประกาศกิตติคุณ ในลูกาบทที่อะไรในลูกา บทที่5ลูกาบทที่5ไม่ใช่ ในหนังสือลูกา บทที่10ข้อ1ที่นั่น พระเยซูพูดอย่างไรพระเยซูบอกว่า ข้าวอะไร รวงข้าวอะไรสุกแล้ว เขาใช้สองคนสองคนไปเก็บข้าว ไปประกาศกิตติคุณวันนี้เราต้องร่วมมือในหนทาง ที่พระเจ้าส่งอะไรส่งกำหนดให้แก่เรา เราต้องอะไรประกาศกิตติคุณ พี่น้องนี่ฝันอันนี้ทุกวันทุกวันพี่น้องไปประกาศทางไปมหาวิทยาลัย นี่เป็นรูปภาพที่สวยงาม ที่ชอบพระทัยของพระเจ้ามาก พี่น้องไปประกาศกิตติคุณรู้สึกรับสู่ไหม รับสู่มากใช่ไหม ฮาเลลูยา เพื่ออะไรพระเจ้าต้องการอะไรออกไปอะไร เก็บรวงข้าว พระเจ้าเป็นอะไร เจ้าของ พระเจ้าต้องการให้ตรงนี้รวงข้าวอะไร ส่งงอแล้ว เราต้องร่วมมือกับพระองค์ ด้านที่สองเราต้องอะไรที่เราตัวอะไรเราต้องอะไรไปอะไรหล่อเลี้ยง ต้องไปหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงคนเขาเหล่านั้น ตามบ้านตามเรือนไปอะไรหล่อเลี้ยงเขาเหล่านั้น ในกิจการ ที่นั่นคิดจะเล่นต้องเขาอะไรปัดชงอะไรตามบ้านอะไรตามเรือน พี่น้องทั้งหลายเราไปถึงทุกๆบ้าน คนจะรู้สึกบ้านนะเขาจะเปิดออโต้เรามา ไม่ใช่เรียกเขามาปัดชงเราบ่อยครั้งคืออย่างนี้อ๋อวันนี้ว่างไหมมาปัดชง เราต้องเป็นนะวันนี้ว่างไหมผมจะมาเยี่ยมคุณ คุณว่าเพียงว่าเป็นแบบชิ้นที่น่ามีคุณมากไหมถ้าเราจะไปเยี่ยมเขาเขาจะดีใจมาก ผมมีครั้งหนึ่งไปเยี่ยมพี่น้องอยู่ที่นี่ไม่ไกล เขาว่านี่เขาดีใจมากว่าไม่มีใครไปเยี่ยมเขา คุณคิดว่ามีบางคนไม่มีใครไปเยี่ยมเขาเขาต้องการคนไปเยี่ยมเขา ลูกเก๋ก็ได้เพิ่มกี่เดือนได้คนไปเยี่ยมเขาเขาจะเปิดออโต้คุณมาก เหมือนกับพระเยซูไปเยี่ยมอะไร ไปเยี่ยมอะไรที่คุณเก็บภาษี ชื่ออะไร
叫什么呢？
รู้ไหม
叫什么呢？开呀。
สักกายใช่ไหม สักคายสักคายภาษาไทยเรียกว่าสักคาย สักคายเป็นใครอ่ะคนที่ไม่อยากอะไรผมสงสัยไม่มีใครไปเยี่ยมเขาเนี่ย เพราะเขาเป็นคนเก็บภาษีถ้าเราไปเยี่ยมเขาอ่ะเงินของคนอาจจะตกกระเป๋าเขา คุณกลัวไหม
钱就会被他。
แต่ว่าพระเยซูบอกว่าวันนี้ผมจะอะไรไปบ้านคุณอยู่ไม่เพียงยังอยู่บ้านคุณด้วย พี่น้องทั้งหลายคุณอ่ะคุณอยากคิดว่าคุณอ่ะซึ่งตรงนี้เราต้องไปเยี่ยมเยียนเขา มาหล่อเลี้ยงเขา อย่างนี้เขาสามารถเป็นอะไรสมณะเรียกว่าอะไรผลถาวร พระเจ้าไม่เพียงใช้เราไปยังให้เราเก็บเกิดผลยังให้เป็นถาวรได้
并且要
ที่สามเราต้องอะไร ที่สามให้โปรบอกว่าเราอย่าละที่หน้าอะไร การประชงของเรา
不要
พี่น้องทั้งหลายเรามีการประชงของเราเราต้องอะไร มีอะไรในประชงหมู่ของเรา สั่งสมซึ่งกันและกันในการสั่งสมนะเราต้องเป็นแบบอย่างนะที่เนี่ยเราต้องเป็นแบบอย่างก่อนแท้จริงเราทุกคนไม่ใช่เป็นอะไรเราต้องฝึกฝน เวลาที่การประชงเราทุกคนต้องฝึกฝนถาม
我们要常
เราบางทีปัญหาของเราเราไม่อยากถาม เพราะเราคิดว่าเราถามแล้วเราก็อะไรก็จะอะไร ก็จะเหมือนกับตัวไม่ค่อยเข้าใจเรายิ่งถาม ยิ่งพูดเราก็ยิ่งเข้าสู่หลักความจริง
我们越能够
อย่างไรก็ตามสุดท้ายเราต้องอะไรเผยแพร่พระวจนะในวันองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เราต้องมีใจปรารถนาเปาโลบอกว่าเราต้องแสวงหา ของปรารถนา ฝ่ายวิญญาณเฉพาะแสวงหาอะไร ผู้เผยพระวจนะ เราต้องมีใจปรารถนาหมายความว่าคือเราทุกครั้งเราต้องอยากเราต้องมีอะไรว่าแสวงหาก็คือเราก็คืออะไรเหมือนกับเฝ้าหวัง พี่น้องทั้งหลายต้องเฝ้าหวัง ถ้ามีโอกาสพี่น้องต้องเผยแพร่พระวจนะอย่างเช่นถ้าบอกว่าวันนี้บอกว่าวันนี้พี่น้องบอกว่าวันนี้เราประชงยกเลิกถึงที่นี่ พี่น้องเนี่ยทุกๆวันองค์พระผู้เป็นเจ้าผมถามพี่น้อง ทุกอาทิตย์มีเผยแพร่พระวจนะไหม
每一周你都有申言吗？
จริงๆนะเมื่อเขาว่ายุติประชงที่นี่
当他说，哎，
พี่น้องหนังสือต้องทำอย่างไรเลย
人学姊妹，
ต้องลุกขึ้นบอกขอ5 นาที
你应该说站起来说，我要再请求，
ขอ3 นาที
我再请求上帝。
ได้ไหมตันใช่ไหมตัน ไม่ใช่บอกว่าอ๋อดีใจว่าวันนี้ประชงเสร็จแล้วไม่ต้องพูด
不要说
นี่คนไทย
今天刚好到
ไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมเตอร์ใช่ไหม ของเราเราต้องปฏิเสธตัวเอง ทุกครั้งประชงเราต้องแสวงหา
要来
เผยแพร่วจนะ
追求
เมื่อเราเผยแพร่วจนะพี่น้องบอกว่านี่คือพี่น้องที่อะไร
这是什么呢？
เรียกลีเลอร์
这
ของประทานที่ลีเลอร์
乃是超越的。
เราต้องฝึกฝนทุก โอก แจกจ่ายชีวิตของพระเจ้า
我们需要抓住一切的机会去分享，
นี่ก็คือหนทางที่อะไรเราต้องเดินในวันนี้
这是我们今天所要
เพราะฉะนั้นเรามองเห็นแล้ว
所以我们要
การเคลื่อนไหวขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้
主的行动，
ต้องการฟื้นฟู
今日的行动
คริสตจักรที่ปกติ
需要恢复
เข้าสู่อะไร
造
การฟื้นฟูใหม่
进入新的
นำมาซึ่งอะไรพระองค์เสด็จกลับมา
主的在。
นี่คือการเคลื่อนไหวของพระเจ้าในวันนี้นี่คือเราต้องอะไรเราต้องร่วมมือกับพระองค์
这是我们
ถ้าเราร่วมมือกับพระองค์เราจะเป็น
是与他
ผู้มีชัยชนะของพระองค์ในวันนี้
成为主。
เราเป็นคริสเตียน เราเป็นคริสเตียนต้องอะไร
我们需要怎么样呢？
เราเป็นคนต้องเป็นคริสเตียน
我们成为做基督徒，
เราเป็นคริสเตียน ต้องเป็นอะไรต
做基督徒，
้องอยู่ในการฟื้นฟู
我们就要在
เราอยู่ในการฟื้นฟูต้องอะไร เป็นผู้มีชัยชนะ เราจะเป็นผู้มีชัยชนะต้องทำอย่างไรได้เราต้องเป็นอะไร กิตติคุณของพระเจ้าในยุคสมัยนี้ ต้องอะไรหล่อเลี้ยงสงสาร ต้องเข้าสู่อะไรหลักความจริงที่สูงสุดต้องอะไร ต้องดำเนินชีวิตมนุษย์พระเจ้าแห่งกองชน ต้อง หล่อเลี้ยงตามแบบพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราอาเมน